ปกิณณกธรรม ตอนที่ สี่สิบแปด สนทนาธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
แต่ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงเนี่ยค่ะต้องทรงตรัสรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ แล้วคนอื่นเนี่ยไม่สามารถจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏนั้นได้ เมื่อทรงบำเพ็ญพระบารมีถึงวาระที่จะตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงที่ทรงตรัสรู้เนี่ยค่ะมีลักษณะที่ลึกซึ้ง ซึ่งยากที่ใครจะรู้ตามได้ และถ้าเราไม่ศึกษาเราอาจจะคิดว่าไม่น่าจะยากถึงอย่างนั้น แต่ถ้าศึกษาและเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เราเคยคิดว่าเรารู้เนี่ยค่ะเป็นความไม่รู้ทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าเสียงเป็นธรรมะไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นธรรมะไม่รู้ว่าโกรธเป็นธรรมะไม่รู้ว่าความเมตตาเป็นธรรมะ คือไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นธรรมะ ซึ่งใครจะเรียกชื่อหรือไม่เรียกชื่อเลยสภาพธรรมะนั้นก็มี คือเกิด ปรากฏไม่ต้องเรียกชื่อ แต่ใครก็เปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่มีจริงๆนะคะ ไม่ได้พูดโดยชื่อว่าโต๊ะเก้าอี้หนังสือ แต่ว่าลักษณะที่แท้จริงของสภาพธรรมะนั้น ไม่ต้องใช้ชื่อ เช่นแข็ง ปรากฏ เมื่อกระทบกับกายประสาทะส่วนหนึ่งส่วนใดก็ได้ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ลักษณะที่แข็งปรากฏ จะใช้ภาษาไทยว่าแข็ง จะใช้ภาษาไหนๆก็ได้หรือไม่ใช้เลยก็ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงลักษณะสภาพธรรมะที่แข็งนั้นได้ นี่ก็คือความหมายของธรรมะซึ่งตรงกับคำว่าธาตุหรือธาตุ ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่ใช่ของใครมีปัจจัยเกิดปรากฏแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจว่าเรากำลังศึกษาอะไรก็คือศึกษาสิ่งที่กำลังปรากฏ แล้วไม่เคยรู้นะคะ แล้วก็ไม่เคยไปเรียกชื่อว่าจักขุวิญญาณโสตวิญญาณหรืออะไรเลย เพราะว่าไม่มีใครบอกเรา ว่าแท้ที่จริงชื่อต่างๆเหล่านี้หมายความถึงสภาพธรรมะอะไร แต่ภาษาไทยเราก็บอกว่าเห็น ไม่ต้องใช้ภาษาบาลีนะคะเพราะว่าคนไทยจะเข้าใจได้ก็โดยภาษาไทย เพราะฉะนั้นเห็นเนี่ยมีจริงไหมคะ เป็นธรรมะหรือเปล่า เป็นนะคะ สิ่งที่กำลังปรากฏทางตาขณะนี้มีจริงๆไหมคะ มีจริงเพราะกำลังถูกเห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นธรรมะก็คือชีวิตประจำวันตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ว่า ขณะที่นอนหลับสนิท มีธรรมะอะไรปรากฏหรือเปล่า หลับสนิทค่ะเป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหนมีสมบัติอะไรมีพี่น้องอะไร มีอะไรอะไรทั้งหลายก็ไม่มีเลยนะคะขณะนั้นโลกนี้ไม่ปรากฏ อะไรอะไรก็ไม่ปรากฏสิ่งที่เคยมีตอนที่ไม่หลับไม่ปรากฏเลย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าชีวิตของเราตามความเป็นจริงเนี่ยทรงแสดงไว้ตั้งแต่เกิดจนตาย โดยละเอียดว่าเป็นธรรมะ คืออะไรบ้าง ซึ่งธรรมะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็ แม้ว่าจะหลากหลายสักเท่าไหร่ก็ตามนะคะแต่ก็ต่างเป็นสองลักษณะ คือลักษณะหนึ่งเป็นสภาพที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นมีไหมคะ สภาพที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมีไหม เนี่ยค่ะต้องคิดละ ถ้าเราจะศึกษาธรรมะแบบให้คนอื่นบอกตลอดเวลาเนี่ยนะคะจะไม่ใช่ปัญญาของเรา เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยให้ไตร่ตรองให้พิจารณา จนกระทั่งเป็นความรู้ความเข้าใจถูกของตัวเอง ขณะนั้นนะคะเราจะเป็นความเข้าใจที่เราไตร่ตรองแล้วเพราะฉะนั้นใครจะมาบอกเราก็ไม่ใช่ที่ผิดจากความเป็นจริงเราก็รู้ว่าไม่ถูกต้องถ้าสิ่งที่ถูกต้องก็คือถูกต้องกับสิ่งที่มีจริงที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าธรรมะที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นเนี่ยมีไหม คะ มีหรือไม่มีคะ มีไหมคะนี่เราต้องคิดเอง เรายังไม่เรียกไงคะ คือเราไม่ต้องไปคิดถึงชื่อว่าเขาเรียกอะไร แต่ไตร่ตรองว่าสภาพธรรมะที่มีจริงๆแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยเนี่ยมีไหม ยังไม่ต้องไปเรียกชื่อว่าชื่ออะไร แต่ให้มีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาธรรมะโดยความเข้าใจเราไม่ต้องท่องเลยค่ะ เราจะมีความเข้าใจถูกตั้งแต่ต้น เช่นธรรมะไม่ได้อยู่ในหนังสือนะคะแต่ว่า สภาพธรรมะที่มีจริงทั้งหมดซึ่งปรากฏขณะที่ไม่หลับ ถ้าขณะที่หลับและสภาพธรรมะใดๆก็ไม่ปรากฏเลย เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะจะปรากฏเนี่ยต่อเมื่อไม่หลับ และสภาพธรรมะที่ปรากฏเนี่ยมีสองอย่างที่ต่างกัน คือลักษณะหนึ่งเนี่ยเป็นสภาพที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นมีไหมสภาพธรรมะนี้ค่ะมีไหม ถ้ามีคนบอกว่าเป็นรูปธรรมอย่างนั้นอย่างนี้เราก็จำแต่เราไม่ได้เข้าใจ แต่ถ้าให้เราคิดว่าสภาพธรรมะที่มีแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยเนี่ยมีไหม มีหรือไม่มีคะ ค่ะ เดานะคะเดาว่ามีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะแข็งเนี่ยค่ะรู้อะไรหรือเปล่า แข็งเนี่ยเป็นสภาพรู้หรือว่าไม่สามารถจะรู้อะไรได้ เอามีดมาฟันไม้เนี่ยไม้รู้อะไรหรือเปล่าคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นสภาพที่ไม่รู้เลยเนี่ยนะคะมีค่ะ เช่นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาในขณะนี้มีจริงๆไม่ต้องเรียกว่าคนไม่ต้องเรียกว่าโต๊ะไม่ต้องเรียกว่าอะไรเลยเพียงแต่คิดว่าสิ่งที่มีทางตาในขณะนี้มี ใครปฏิเสธว่าไม่มีในเมื่อกำลังเห็นมีเมื่อไหร่เมื่อเห็น เพราะฉะนั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่ปรากฏขณะที่เห็นเนี่ยสิ่งที่ถูกเห็นเนี่ยไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้น เป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่งนะคะจะปรากฏต่อเมื่อกระทบกับจักขุปสาทะถ้าคนไหนตาบอด สิ่งนี้ไม่ปรากฏเลย เพราะฉะนั้นในขณะที่เห็นเนี่ยนะคะ ถ้าเอารูปออกหมดเลย รูปร่างไม่มีนะคะ รูปคนไม่มีรูปนกไม่มีรูปปลาไม่มีรูปเป็ดไม่มีรูปช้างไม่มีมีแต่เห็น ลักษณะที่เห็นเนี่ยสภาพที่รู้คือกำลังเห็นเนี่ยมีจริงๆแต่ไม่มีรูปร่างใดๆเลยทั้งสิ้น แต่พอมีรูปร่างเข้าไปใส่เนี่ยเราคิดถึงรูปและเราก็เลยปนกันระหว่างนามธรรมกับรูปธรรม แต่ตามความจริงและทั้งสองอย่างเนี่ยแยกขาดจากกันโดยเด็ดขาด คือรูปธรรมที่เกิด ไม่ใช่สภาพรู้ เช่นสิ่งที่กำลังปรากฏเสียงที่กำลังถูกได้ยิน กลิ่นรสเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหวไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย ถ้าในโลกนี้หรือกี่โลกก็ตามมีแต่ธรรมะที่เกิดโดยที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้ ไม่มีใครไม่มีการเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ ฝนจะตกน้ำจะท่วมไฟจะไหม้ที่ไหนในนรกบนสวรรค์ยังไงก็ไม่มีสภาพรู้ที่ไปรู้ไปรู้สึกไปจำก็จะไม่มีการเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเราศึกษาธรรมะจริงๆถึงแก่น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมะซึ่งมีความหมายหรือศัพท์เดียวกับคำว่าธาตุหรือธาตุ คือไม่มีเจ้าของเป็นสิ่งที่มีจริง แต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยค่ะมีลักษณะเฉพาะตนเฉพาะตน ถ้าเราจะจำคำภาษาบาลีควบคู่ไปด้วยเนี่ยไม่ยากเลยนะคะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยใช้คำภาษาบาลีในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่เสมอ เช่นคำว่า ลักษณะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะ วิเศษะหรือพิเศษหรือเฉพาะ เพราะฉะนั้นสภาพแข็งเนี่ย ไม่ใช่กลิ่น วิเศษะลักษณะของทั้งสองอย่างเนี่ยต่างกัน คือทั้งสองอย่างเนี่ยมีลักษณะเป็นสิ่งที่ไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่ารูปธรรม ทีนี้เวลาที่เราศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะก็เพิ่งจะมีบางคนซึ่งเริ่มศึกษาใหม่ๆเนี่ยเริ่มเข้าใจถูกต้องว่า ต้องทิ้งความเข้าใจเดิมที่เราใช้คำนั้นๆในภาษาไทย เพราะเหตุว่าไม่ตรงกับความหมายของสภาพธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงใช้คำภาษาบาลี อย่างคำว่าธรรมะเนี่ยนะคะเราก็อาจจะคิดแต่เพียงว่าเป็นเทศนา หรือว่าคิดแต่ฝ่ายกุศลอธรรมกับธรรมะเนี่ยก็คิดว่าธรรมะต้องเป็นกุศลแล้วก็อธรรมก็เป็นฝ่ายอกุศล แต่ธรรมะจริงๆมีความหมายที่กว้างมากแล้วก็ต้องรู้ว่าเป็นธรรมะจริงๆจึงจะค่อยๆสละคลายความยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน เพราะว่าใครก็ไม่สามารถจะละการยึดถือสภาพธรรมะซึ่งเกิดกับเราว่าเป็นตัวตนได้เพราะว่าเคยชินคุ้นมาตั้งแต่เกิด แต่จะมาบอกว่าไม่ใช่เราเนี่ยแสนยากใช่ไหมคะและจะบอกว่าเป็นธรรมะเนี่ยก็ต้องอาศัยการฟังแล้วฟังอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกจนกระทั่งเข้าใจจรดกระดูก ที่ใช้คำว่าไม่เปลี่ยนแปลง มีความเข้าใจถูกต้องจริงๆว่าธรรมะที่มีและไม่สามารถจะรู้อะไรได้นั้นน่ะเป็นรูปธรรม ทีนี้เริ่มเข้าใจความหมายขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะคือทุกอย่างเป็นธรรมะแต่ธรรมะหลากหลายมีละเอียดมากต่างกันมากนะคะแต่ถึงกระนั้นก็ยังสามารถที่จะจำแนกเป็นลักษณะที่ต่างกันใหญ่ๆเนี่ยเป็นสองประเภท คือลักษณะหนึ่งไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นเป็นรูปธรรม ส่วนธรรมะอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ต่างกับรูปธรรมโดยสิ้นเชิง เพราะเหตุว่ารูปธรรมแม้เกิดก็ไม่รู้สีเกิดขึ้นมาเสียงเกิดขึ้นมากลิ่นเกิดขึ้นมารสเกิดขึ้นมาก็ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น แต่ว่า มีธาตุอีกชนิดหนึ่ง ใช้คำว่าธาตุนะคะหมายความว่า มีลักษณะเฉพาะของสิ่งนั้นสิ่งนั้นคือเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ รู้ที่นี่ไม่ใช่ปัญญา แต่รู้ที่นี่หมายความว่าเป็นธาตุที่สามารถจะรู้ว่าสิ่งใดกำลังปรากฏให้รู้เฉพาะหน้าเช่นขณะนี้เนี่ยค่ะธาตุเห็น เป็นสภาพรู้ ซึ่งสามารถจะรู้โดยเห็น ธาตุชนิดนี้กำลังทำกิจเห็นเป็นสภาพรู้อะไรรู้ว่ามีสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาขณะนี้เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่รู้อื่น แต่รู้ว่ามีสิ่งที่ปรากฏทางตาอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะคะไม่ใช่คิดว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาขณะนี้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่ลักษณะรู้หรือธาตุรู้ก็คือว่ารู้โดยรู้ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏจริงๆขณะเนี้ยไม่ต้องใช้คำเลยแต่สามารถจะเห็นสิ่งนี้ได้ นี่คือลักษณะอาการของสภาพรู้อย่างหนึ่งคือสามารถเห็น เห็นอะไรเห็นลักษณะของสิ่งที่ปรากฏทางตาอย่างนี้ ซึ่ง ธาตุที่ไม่ใช่สภาพรู้ไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ธาตุชนิดนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะเห็นว่ามีสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาอย่างนี้ สภาพรู้หรือธาตุรู้เนี่ยค่ะภาษาบาลีนะคะใช้คำว่านามธรรม นามะหมายความถึงสภาพที่น้อมไปรู้สิ่งที่ปรากฏให้รู้ เสียงมีใช่ไหมคะ ทุกคนรู้ว่าเสียงมีธรรมดามากเสียงกำลังปรากฏ แต่ถ้าไม่มีสภาพรู้หรือธาตุรู้ซึ่งสามารถได้ยินเสียง ธาตุชนิดนี้นะคะเป็นสภาพที่สามารถได้ยิน ไม่สามารถเห็น ไม่สามารถคิดนึก ถ้าโดยธรรมะเนี่ยจะแยกวิญญาณธาตุออกเป็นเจ็ดประเภท คือจักขุวิญญาณธาตุได้แก่สภาพเห็นหรือธาตุเห็นเนี่ยค่ะต้องอาศัยตา เพราะฉะนั้นวิญญาณกับจิตเนี่ยความหมายเดียวกันจะใช้คำว่าจิตจะใช้คำว่าวิญญาณจะใช้คำว่ามโนมนัสหัตถยะ ได้หมดเลยเมื่อหมายความถึงสภาพรู้ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยถ้าไม่ศึกษาก็อาจจะไม่รู้หรือเด็กเล็กๆก็ไม่รู้ว่ามโนคืออะไรใช่ไหมคะแต่เขาเห็น แต่เขาไม่สามารถจะเรียกได้และเขาไม่สามารถจะรู้ความจริงของสภาพที่เห็นได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยต้องศึกษาโดยละเอียดอย่าเพิ่งผ่านแต่ละอย่างเพราะรู้ว่านี่คือสิ่งที่ปัญญาจะต้องอบรมจนกว่าจะรู้ชัด ประจักษ์แจ้งถึงความสมบูรณ์นะคะจึงจะละความยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนได้ คำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะสมบูรณ์คือตั้งแต่ฟังเข้าใจและก็อบรมตามคล้อยตามความจริงที่ได้เข้าใจแล้วถูกต้องจนกระทั่งเมื่อประจักษ์ก็ประจักษ์ตรงตามที่ได้ศึกษานี่แหละไม่ต่างกันเลย ไม่เป็นโมฆะ ไม่ใช่เป็นเพียงความเชื่อให้เชื่อโดยไม่ให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดปัญญาของตัวเองเลย แต่ว่าต้องฟังจริงๆเข้าใจจริงๆแม้แต่คำว่าธรรมะต้องเข้าใจให้ถูกต้อง ถ้าเข้าใจคำว่าธรรมะและก็รู้ว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนแปลงลักษณะนั้นได้ ภาษาบาลีใช้คำว่าปรมัตถธรรม มาจากคำว่าบรมหรือปรมนะคะเพราะเหตุว่าภาษาบาลีไม่มีตัวบอใบไม้แต่มีตัวปอ เพราะฉะนั้นก็เป็นปรมะกับอัฏฐะและธรรมะ หมายความถึงธรรมะเนี่ยค่ะลักษณะหรืออัฏฐะที่เราจะอธิบายที่จะรู้ความจริงของเขาเนี่ยเป็นสภาพธรรมะซึ่งยิ่งใหญ่ไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เป็นปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจธรรมะ เราเข้าใจปรมัตถธรรมด้วยหรือเปล่าคะ ต้องเข้าใจด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีคนกล่าวว่าเข้าใจธรรมะแต่ไม่เข้าใจปรมัตถธรรมเนี่ยจะถูกหรือจะผิด ไม่เข้าใจเลยว่าธรรมะนั้นคืออะไรแล้วก็บอกว่ารู้จักธรรมะ ถ้ารู้จักธรรมะก็ต้องรู้จักความเป็นปรมัตถธรรมด้วยนะคะ และปิฎกที่รวบรวม เนื้อความสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมทั้งหมดไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะคะคือปิฎกสุดท้ายคืออภิธรรมปิฎก อภิแปลว่ายิ่งหรือใหญ่หรือละเอียด ถ้าอ่านพระสูตรเนี่ยค่ะแม้ว่าพระสูตรจะมีข้อความเรื่องสังโยชน์เรื่องธรรมะหมวดต่างๆแต่ว่าไม่ได้แสดงละเอียดเท่าพระอภิธรรมซึ่งกล่าวถึงเรื่องปรมัตถธรรมเท่านั้นล้วนๆไม่มีชื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่มีชื่อพระเจ้าพิมพิสารไม่มีชื่อใดๆที่เป็นสมมุติของบุคคลนะฮะแต่มีปุคละบัญญัติหมายความว่าจิตชนิดนี้เป็นระดับของสัตว์เดรัจฉานหรือของมนุษย์ที่มีปัญญาเกิดร่วมด้วยหรือของผู้ที่มีปัญญาถึงระดับพระอริยะบุคคลนั่นคือ บัญญัติปรมัตถธรรมแต่ไม่ใช่โดยชื่อสมมุตินะคะไม่ใช่ชื่อสุจินต์ไม่ใช่ชื่อสุชาติไม่ใช่ชื่อศิลกันไม่ใช่ชื่ออะไรทั้งนั้นแต่ว่าบัญญัติสภาพที่มีว่าเป็นบุคคลระดับไหน เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะเริ่มต้นให้ถูกให้ละเอียดให้เข้าใจจริงๆแล้วก็จะไม่สับสน เวลาฟังธรรมะที่ไหนก็รู้ว่ากำลังฟังธรรมะหรือไม่ใช่ธรรมะ ที่ได้ฟัง และธรรมะที่ได้ฟังเนี่ยเป็นธรรมะที่มีจริงๆที่พิสูจน์ได้แม้ในขณะนี้ หรือว่าไม่ใช่ นี่ค่ะก็เป็นปัญญาของผู้ฟังเองนะคะที่สามารถที่จะไตร่ตรองรู้ว่า ประโยชน์ของธรรมะที่ฟังก็คือสามารถที่จะเข้าใจตัวธรรมะจริงๆซึ่งมีจริงๆซึ่งกำลังปรากฏ และก็ตอนนี้เราก็แยกนะคะเป็นนามธรรมกับรูปธรรม นามธรรมคือสภาพรู้ธาตุรู้อาการรู้ซึ่งมีสองอย่าง อย่างหนึ่งคือจิตอีกอย่างหนึ่งคือเจตสิก จิตเนี่ยค่ะก็เป็นสภาพซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธาน ในการรู้อารมณ์ ภาษาบาลีจะใช้คำว่าอารัมมณะนะคะวิชานะนะลักขณัง ลักษณะที่รู้อารมณ์คือสิ่งที่กำลังปรากฏให้รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีจิตซึ่งเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้เนี่ยค่ะต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ ถ้าจะกล่าวว่ามีแต่จิตและไม่มีสิ่งที่จิตรู้เนี่ยได้ไหมคะ ค่ะเนี่ยค่ะเราเริ่มมีความเข้าใจในเหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีจิตที่ใดก็มีสภาพรู้ซึ่งต้องมีสิ่งที่ถูกรู้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยค่ะภาษาบาลีใช้คำว่าอารัมมณะ หรืออาลัมพนะ หมายความว่าพอใช้คำว่าอารมณ์ต้องหมายความว่าจิตกำลังรู้สิ่งนั้น ทุกครั้งที่ใช้คำว่าอารมณ์ต้องหมายความว่าสิ่งนั้นนะคะเป็นสิ่งที่จิตกำลังรู้ด้วย เช่นขณะนี้เห็น เป็นจิตที่เห็นว่ามีสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกเห็น หรือกำลังปรากฏให้เห็นกับจิตเห็นนะคะสิ่งนั้นเป็นอารมณ์หรืออารมณะของจิต บางแห่งจะใช้คำว่าอาลัมพนะบางแห่งจะใช้คำว่าอารัมมณะ ถ้าผู้ที่สนใจเรียนบาลีเนี่ยเขาก็จะเรียนกำกับไปด้วย แต่ถ้าจะให้ประโยชน์จากการศึกษาธรรมะและให้รู้ความหมายซึ่งจะส่องความกระจ่างของคำชัดเจนขึ้นอีกมากเวลาที่เรารู้ความหมายในภาษาบาลีด้วยนะคะ เราก็จะมีการศึกษาให้เข้าใจความหมายเฉพาะคำที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆให้รู้ว่าคำนั้นน่ะหมายความว่าอะไรลึกซึ้งกว้างขวางแค่ไหน ซึ่งก็คงจะ กล่าวไม่ได้เลยในที่นี้นะคะเพราะว่าการศึกษาการฟังของเราเนี่ยต้องเป็นเรื่องตลอดชีวิตค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่เท่าไหร่ก็ไม่พอต้องเป็นเรื่องที่อบรมจนกว่าปัญญาจะเข้าใจความไม่ใช่ตัวตน ของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจริงๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะขอให้ทราบว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะเพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น พุทธศาสนานะคะเป็นเรื่องละตั้งแต่ต้น ละความไม่รู้ที่เกิดจากการไม่เคยฟัง ขณะใดที่กำลังฟังเข้าใจนะคะเดี๋ยวนี้ขณะนี้ค่ะความรู้ความเข้าใจอันเนี้ยละความไม่รู้หรือความที่เคยไม่รู้ จากการที่ไม่เคยได้ฟังเท่านั้นค่ะละมากกว่านี้ไม่ได้ตามระดับขั้นของปัญญา แต่ให้ทราบว่าการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่เพื่อลาภไม่ใช่เพื่อยศไม่ใช่เพื่อสรรเสริญไม่ใช่เพื่อสักการะ เพราะว่าบางคนนะคะมีทุกอย่างพร้อม ลาภก็มียศก็มีสุขก็มี ยังต้องการสักการะหรือสรรเสริญลองคิดดูสิคะว่าความต้องการของคนเนี่ย ไม่เคยหยุด คนที่ไม่มีเงินอาจจะต้องการเงิน คนที่ไม่มีลาภอาจจะต้องการลาภ คนที่ไม่มียศอาจจะต้องการยศ คนที่ไม่มีสุขอาจจะต้องการสุข แต่ทั้งมีแล้วทั้งหมดก็ยังไม่หมดความต้องการบางคนก็ต้องการแม้สักการะ หรือสรรเสริญ แต่ว่าถ้าศึกษาพระพุทธศาสนาจริงๆนะคะละโดยตลอด ตั้งแต่ต้น ถ้าไม่ละ จะไม่มีการรู้แจ้งอริยสัจธรรม แต่การละก็ต้องละตามลำดับขั้นนะคะ อย่างละของพระโสดาบันไม่ใช่การละของพระสกทาคามีไม่ใช่การละของพระอนาคามีไม่ใช่การละของพระอรหันต์ ต้องเป็นระดับขั้นว่าของพระโสดาบันนั้นละอะไร ไม่สามารถจะละเกินกว่านั้นได้ เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฟังขณะนี้ค่ะละความเป็นตัวตนไม่ได้เลย แต่เริ่มฟังให้เข้าใจว่าสภาพธรรมะจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไร และวันนี้ก็คงคิดว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจความหมายของคำว่าธรรมะ จะแบ่งโดยนัยยะไหนก็ได้จะแบ่งโดยธรรมเทศนาก็ได้ พูดถึงเรื่องธรรมะทั้งหมดจะแบ่งโดยกุศลธรรมอกุศลธรรมก็ได้หรือจะแบ่งโดยละเอียดกว่านี้ก็ได้อย่างที่เราฟังสวดพระอภิธรรมเนี่ยค่ะ ก็จะแบ่งโดยกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ซึ่งก็เป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่เป็นปรมัตถธรรมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้เรากล่าวถึงการศึกษาธรรมะ และก็ตัวธรรมะ และก็ธรรมะมีสองอย่างคือนามธรรมและรูปธรรม สำหรับปรมัตถธรรมที่เรากล่าวถึงแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะโดยสรุป จริงๆตามประเภทของธรรมะเนี่ยจะมีต่างกันเป็นสี่อย่างคือจิต ประเภทหนึ่งเจตสิกประเภทหนึ่ง รูปประเภทหนึ่งนะคะและนิพพานซึ่งไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูป ปรมัตถธรรมมีสี่ เวลาที่เราศึกษาอภิธรรมหรือปรมัตถธรรมหรืออภิธรรมมัตถสังคหะนะคะก็คือศึกษาสภาพธรรมะสี่อย่างนี้เอง คือจิตเจตสิกรูปนิพพาน แค่นี้ก็คือคร่าวๆนะคะที่ว่าเราจะเข้าใจให้ถูกต้องแล้วเราก็จะเริ่มเรียนต่อไปเรื่อยๆให้เข้าใจ สภาพธรรมะคือจิตเจตสิกรูปนิพพานเพิ่มขึ้น ค่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของคำถามได้ค่ะถ้ามี จิตเจตสิกรูปนิพพานอภิธรรมปรมัตถธรรม ความจริงก็เรียนกันมาแล้วทั้งนั้นแหละใช่ไหมคะแต่ต้องทราบว่าเป็นสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้ที่กำลังปรากฏ เพราะว่ากำลังหลับสนิทสภาพธรรมะเหล่านี้ไม่ปรากฏเลยจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมตอนหลับสนิทไม่ได้ จะศึกษาลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมไม่ได้ขณะที่เป็นภวังค์หรือหลับสนิท ต้องขณะที่สภาพธรรมะปรากฏแล้วก็เริ่มเข้าใจถูกต้องในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ ถ้าไม่มีสภาพธรรมะปรากฏให้ศึกษาให้เข้าใจและเราจะบอกว่าเราเข้าใจธรรมะเนี่ยได้ไหมคะ?